เดี๋ยวทุกคน แย่ก็แย่เองเลยเหรอ มันคือลึกแท้ โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหัวใจรถแห่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะไปตรวจโควิดนะครับผมซึ่งผมซื้อที่ตรวจโควิดมาอันละ400กว่าบาทซึ่งวันนี้ผมจะมาตรวจนะครับว่าเป็นหรือไม่เป็นเพราะว่าทุกวันนี้เริ่มสงสัยตัวเองแล้วว่ากูติดหรือยังวะอะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็เลยจะไปตรวจกันนะครับผมเพื่อให้คลายข้อสงสัยไปทีละข้อนะครับผมโอเคครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตรวจกันเลยเนาะเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ก่อนเพราะว่าที่ตรวจอยู่ตรงนู้นนะครับไว้ตรงนู้นนะครับผมถ้าอาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่ามันย้อนแสงกันเนาะมันเป็นตอนเย็นแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะครับผมนี่นะครับก็เป็นอุปกรณ์ในการตรวจโควิด -19 นะครับถ้าใครอยากได้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับแต่ผมไม่มีขาย นะนี่เราก็จะได้น้ำยา ตรวจแล้วก็ที่แหย่โพรงจมูกนะครับ อันนี้ก็ แหย่จมูกเข้าไปลึกๆอ่ะเคยเห็นที่เขาตรวจไหมแบบเนี้ย อันนี้นะครับก็เป็นแอนติเจนนะครับเป็นแอนติเจนในการตรวจโควิด -19 นะครับผมก็ เราก็จะมาตรวจกันเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจก่อนเดี๋ยวขออนุญาตดูวิธีการตรวจก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยเพิ่งส่งมาเสร็จส่งมาเสร็จอะไรเพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่าวิธีใช้นะครับมันใช้ยังไงนะครับน้องๆถ้าใครอยากตรวจก็ ศึกษาให้ดีก่อนนะครับค่อยตรวจนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะอันตรายอะเนาะเผื่อมันไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวพี่ขอดูวิธีใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อทีหลัง ไป เป้งนะครับโอเคครับเรามากันแล้วนะครับผมไปดูมาแล้วนะครับการตรวจก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูซองนี้ว่ามันมีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาฉีกกันพร้อมกันเลย
ว้าว
ฉีกมาสดๆร้อนๆเลยอันนี้คืออะไรเหรอ อันนี้คือน่าจะเป็นแบบคู่มือเป็นอุปกรณ์ข้างในนะครับซึ่งใช้ไม่เป็นเหมือนกันเดี๋ยวเราดู เฮ้ยทำยังไงอะไรยังไงนี่มันมี วิธีใช้อยู่ข้างในด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมอ่านวิธีใช้แล้วก็ค่อนข้างจะใช้เป็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับวิธีแรกก็เอาแท่งนี้แหย่เข้าไปในรูจมูกแหย่เข้าไปในรูจมูกแบบให้มันถึงเนี่ยลึกไหมทุกคนดูสิถึงขีดนี้เลยนะครับทุกคนค่อนข้างจะลึกมากแบบ ถึงสมองอ่ะน้องๆแหย่เข้าไปจะไม่ตายเลยเหรอครับก็แหย่เข้าไปแล้วใช่ไหมเราก็ฉีกอันนี้ออกมานี่เปิดอันนี้มันจะเป็นเทปกาวก็ฉีกออกมา เพื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าเขาให้ฉีกอ๋ออันนี้เป็นกาวสองหน้าหรือเปล่าน่าจะเป็นกาวสองหน้าแล้วแบบแหย่อันนี้ลงไปใช่ไหมแหย่อันนี้ปุ๊บแหย่ตัว B ไปถึง A ปั๊บแล้วก็หยอดน้ำยาลงไปในช่อง A แล้วก็5ก็ปิดสวปเข้าไปแบบนี้ปั๊บนี่ปิดไปแบบนี้ มันก็จะอยู่แบบนี้เอาไว้15นาทีนะครับผมแล้วก็ผลก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผลจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ นี่ ถ้าขึ้นบวกเป็น positive คืออะไรนะคือเป็นใช่ไหมถ้าขึ้น2ขีดคือเป็นถ้าขึ้นขีดเดียวคือ negative คือไม่เป็นนะครับผลเป็นลบโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะแต่ไม่กล้าทำอ่ะกลัวมันเจ็บมันจะเจ็บไหมมี
เจ็บดิ
ต้องตรวจแล้วแหละตั้ง400อ่ะ450เลยนะทุกคนเนี่ย แบบถึงเนี้ยโอ้โห ตาย
แล้วควานด้วยนะ ควานด้วยนะ
เดี๋ยวทุกคน แย่ก่อนแย่เองเลยเหรอ มันคือลึกแท้เอาไป
ไหมควานถึงแล้วควาน เคลียร์ น้ำตาไหล
คนครับ คนอันตราย
ร้องไห้
เกือบตาย โอเคครับเราได้ทำความกล้าไปแล้วโคตรจะลึกแต่มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะน้องๆ ก็ไม่เท่าไหร่นะแนะนำให้ทุกคนตรวจดูนะครับผม เพื่อความสบายใจของตัวเองนะครับนี่เรามาดูวิธีต่อไปเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็จะแย่แล้วนะครับแย่ไปตรงนี้ปั๊บ นี่
ไม่โฟกัส
แย่ไปแบบนี้ แล้วก็เราก็เอาน้ำยานี้น้ำยาฉีกตรงนี้เลยที่เป็นจุด นี่บิดออก นี่ หยดไปกี่หยด6หยดนะครับ1 2 3 4 5 6 7แถมนี่เราก็ฉีกอันนี้ออก ฉีกนี้ออกเป็นกาวสองหน้านะครับผมแล้วก็ ปิดไปเลยแบบนี้ แน่นๆ ปิดแน่นๆนะครับเพื่อให้มันซึมเข้าไปในที่ตรวจอะไรประมาณนี้ นี่ เท่านี้นะครับโอเคครับก็เท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็รอประมาณ15นาทีนะครับ15นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับผมก็ผลตรวจก็จะขึ้นมานะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะถ้าผลเป็น2ขีดก็เป็นผลบวกเป็น positive นะครับถ้าผลเป็นลบขีดเดียวโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะรอประมาณ15นาทีโอเควาร์ปไปตอน15นาทีเลยทุกคน โอเคครับหลังจาก15นาทีผ่านไปนะครับผมนี่ ผ่านมา15นาทีไวเหมือนโกหกเหมือนตัดต่อเอาก็ตัดต่อเอานั่นแหละนะครับนี่นะครับผมผลก็ออกมาแล้วนะครับเป็น negative นะครับผมซึ่งผลเป็นลบนะครับผมชัดไหมไม่ได้เป็นนะครับแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับขึ้นอยู่กับที่ตัวเองรักษาตัวอะไรด้วยนะครับก็ช่วงนี้นะครับโควิดค่อนข้างจะระบาดนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับกักตัวอย่างมีสติ ดูแลตัวเองมากๆนะครับผมออกไปไหนก็ใส่แมสป้องกันด้วยนะ นี่ไม่ได้เป็นนะครับผม ไม่ติดแล้วโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากตรวจก็ลองไปหาตรวจกันได้นะครับผมสามารถหาได้ตาม Facebook อะเนาะเขาน่าจะขายเยอะแล้วนะครับช่วงนี้เพราะว่าเขานำเข้ามาแล้วนะครับโอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ถ้าแคร์ก็กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆโอเคครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไปดูกันเลย